ก็
มั่นใจยกไหน
ยกสี่ครับ
ยกสี่
ยกสี่ขึ้นยกห้าครับ
ลูกไหน ลูกแข็งแรง
ครับลูกแข็งแรงครับ
แล้วลูกไหน
ก็ได้แทงครับ แทงเขาครับ
เป็นไงบ้าง
ทำไม
วันนี้อาชีพ
ก็ ไม่มีครับ
ทำไมทำไมไปมั่นใจยกสี่เพราะว่าสามยกแรกเราก็ทำได้ดี
ครับผม
เราไม่มั่นใจยกสองยกสามเหรอ
มั่นใจครับแต่
มั่นใจแต่ว่ามันยังยังยังมันยังเหลืออีกสองยกอยู่นะ
ครับ ครับเขาหมดครับ
ใช่ไหม เออ
เห็นว่าเขาหมด
ครับ
น้ำหนักตอนนี้เขาเขาแผ่วใช่ไหมตอนนี้น้ำหนัก
สิบแปดครับสิบแปด
น้ำหนักเดิมไหมหรือใหญ่ขึ้น
เดิมครับ
เดิม อยากแก้มือกับใครไปแพ้ปืนกลที่ใต้ป่ะ
ไปไปกาก้าครับอย่าแก้มือไปกาก้าครับ
กับกับกาก้ากับปืนกลใครก่อนใครหลัง
อ่าไปกาก้า
ก่อนแล้วไปแพ้ปืนกลที่
เสมอ
เพชรสมุทรอ๋อแต่อยากเจอเพชรกาก้านะ น้ำหนัก
ร้อยสิบแปดครับ
สิบแปด
เอาไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่เท่าไหร่ที่ชกกับหนึ่งอำนาจ
สี่ครับ
เจอกันมาสี่ครั้งแล้ว
ไปที่สี่ครับ
เราชนะกี่ครั้งครับ
สามครับ
สามไฟต์รวมไฟต์นี้นะ
ครับ
เราไปแพ้ไฟต์หนึ่งใช่ปะ
ครับไปแล้วครับ
ไอตอน ไอตอนแพ้นี่มันแพ้ไง
ก็ไปยกห้าครับ
อ๋อ หลังจากนั้นก็เก็บเอ่อสกอร์รวดเลยสามไฟต์ติดเลย
ครับ
ไฟต์นี้ดูง่ายกว่ากว่าไฟต์ที่แล้วไหม
ก็เขาก็มาแข็งแรงครับ
วันนี้มาแข็งแรง แต่เกมมันอยู่ที่เราหมดเลยนะ ใช่ไหมชิงเดิน
ได้ลูกเบียด
โอ้โห
ได้ลูกเบียดครับ
ได้ลูกขยัน อยากเจอใครนะเมื่อกี้นี่
ไปกากาครับ
เพชรกาก้าพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดนะ เคยแพ้เข้ามาเหรอ
ครับ
อ๋อ ขอแก้มือนะ เพราะว่าหนึ่งหนึ่งอำนาจคงไม่ต้องเจอกันอยู่แล้วมั้ง
ครับพอแล้วเพชรเหนืออำนาจครับ
น่าจะ ฮะ
พอแล้วเหนืออำนาจ
เอาอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับ
จังหวัดไหนเนี่ย
จังหวัดสงขลาครับ
พูดภาษาใต้ได้ไหม
ได้ครับ
เอาบอกพี่น้องชาวสงขลานะบอกเอา
ก็ วันนี้ชนะแล้วก็ป้าเป็นกำลังใจไปไปต่อไปครับ